รักโลก รักสิ่งแวดล้อม ไปกับเรา ไปกับ My Soil
ค่ะสวัสดีค่ะพนิตาสุมาณตระกูลค่ะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการค่ะก็เริ่มต้นมาจากการพัฒนากระถางเพาะกล้านะคะจากกากตะกอนน้ำมันปาล์มค่ะของโรงงานตรังน้ำมันปาล์มนะคะก็จะเป็นกระถางที่มีปากกว้างค่ะแล้วก็จะมีขนาดที่โตกลุ่มลูกค้าที่เราจะขยายต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มของ เกษตรกรกลุ่มผู้ค้ารายย่อยจะมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่ชอบนิยมปลูกต้นไม้ภายในบ้านก็คิดมาทำเป็นผลิตภัณฑ์กระถางการพัฒนากระถางเพาะกล้าในลักษณะใหม่นะคะแล้วก็ กระถางเพาะกล้าเราค่ะก็จะมีข้อดีที่ตรงช่วยระบบรากนะคะเราก็คือจะมีดินกักตะกอนแล้วก็ผสมดินปลูกไปในตัวเลยนะคะผู้ช่วยระบบรากของต้นไม้อะค่ะถ้าเราจะขยายกระถางในขนาดที่โตต่อไปการปรับปรุงเป็นปลอกจากยางพารานะคะเพื่อช่วยในการขั้นตอนการ ลดความยุ่งยากในการขนส่งนะคะถ้าหากว่ากระถางเพาะกล้าของเราจากกากตะกอนเนี้ยค่ะมี เป็นลักษณะของดินนะคะแล้วการขนส่งก็คือจะมีความลำบากยุ่งยากอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเพิ่มในส่วนของปลอกกระถางนะคะจากยางพาราเนี่ยค่ะเพื่อช่วยลดทำให้ทำให้การขนส่งง่ายขึ้นดีขึ้นค่ะ ใช้ประโยชน์ก็สามารถที่จะเอากระถางเนี่ยค่ะไปปลูกได้เลยนะก็สำหรับเทคโนโลยีที่นำมาใช้สำหรับการพัฒนาก็จะใช้ การขึ้นรูปแบบกดอัดค่ะเมื่อก่อนนะคะก็คือจะเป็นการขึ้นรูปด้วยมือค่ะซึ่ง ระบบของความดันก็จะไม่เสถียรนะคะคราวนี้ก็จะพัฒนาเป็นเครื่องมือที่ระบบไฮดรอลิกอะค่ะที่สามารถ ขึ้นรูปกับกากตะกอนเป็นกระถางเพาะชำขึ้นมาที่ที่มีลักษณะคงที่ได้สม่ำเสมอค่ะและอีกประการหนึ่งการพัฒนาเป็นปลอกยางพารานะคะก็คือใช้ เทคโนโลยี ยางพารานะคะก็คือจะนำยางคอมปาวค่ะก็คือประกอบด้วยน้ำยางข้นนะคะแล้วก็เติมสารเคมีสำหรับยางลงไปแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแปรรูปยางนะคะขึ้นรูปออกมาเป็นกระบวนเป็นปลอกกระถางยางที่มีความคงรูปแล้วก็เอามาเป็นปลอกห่อหุ้มเพื่อลดการแตกหักในการขนส่งได้ค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกันทรากรสุวรรณรักษานะครับ เป็นตัวแทนจากโครงการกระถางเพาะชำต้นกล้าจากกากตะกอนปาล์มน้ำมันนะครับ ภายใต้แบรนด์ My Soil โดยโครงการดังกล่าวนะครับ ได้รับทุนสนับสนุนจากโครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นนะครับ TED Youth Startup นะครับ ภายใต้โปรแกรม Ideation นะครับ จากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TEDFund ครับ โดยมี TED Fellow ประจำโครงการนะครับ คือสำนักบ่มเพาะวิชาการเพื่อวิสาหกิจในชุมชนนะครับ มหาวิทยาลัยทักษิณครับ